เคว้าวเธอไลอพิกอีทอีทเอิดอีทอ่ะเิดอีทอินเิบว้าววอพิกดูอะนี่อี ยาใคไม่ได <Yeah. S 2> <Yeah. S 3> mm ้กินเลยอ่ะไม่ได้นเ้ยเซออิว Do you like it? Pick eat eat เซออิอเซออิอกินเซอ g o o d b y Wow What is pig doing ฮันนี่ Eat.